วันนี้อยู่ที่พี่ไมค์ครับทุ่งสำลิดของเรานั่นเองครับ
ก็คือในจังหวัดนครราชสีมานะครับผม
นครราชสีมาครับนี่ก็มาพบกับพี่เทวัลครับเจ้าของบ้านนั่นเองครับก็วันนี้รู้สึกยังไงพี่
รู้สึกดีใจนะครับที่ทีมงานมากันครบ แล้วก็หน้างานเตรียมไว้พร้อม สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราตั้งใจที่เลือกบริษัทนี้ก็เพราะสิ่งนี้ครับ
สวัสดีครับพบกับผมผู้จัดการเท่ครับผม
ครับพี่เต้วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับผม
วันนี้อยู่ที่พี่ไมค์ครับทุ่งสำลิดของเรานั่นเองครับ
ก็คือในจังหวัดนครราชสีมานะครับผม
นครราชสีมาครับ
อยู่ห่างจากออฟฟิศเราไกลไหมครับผู้จัดการ
ประมาณห้าสิบหกสิบโลประมาณ
ห้าหกสิบโลนะครับผมได้ข่าวว่าวันนี้เป็นโอ้เกือบสิ้นปีเลย
ครับ เกือบสิ้นปีครับ
พี่เต้แต่ว่าเราก็ยังมาเปิดให้บริการก็
เปิดให้บริการครับ
ใช่ครับคนทีมงานมาอีกแล้วใช่ไหมครับพี่เต้
ครับใช่ครับคนทีมงานมันมาวันนี้ตั้งแต่ทีมช่างวิศวกรสถาปนิก
ครับผม
ซี อี โอ ของเราก็มาครับ
ครับตอนนี้เรากำลังจัดสถานที่กันอยู่เป็นไงบ้างพี่เต้เจอลูกค้ายังครับวันนี้
เจอแล้วครับนั่นครับพี่เทวัลน่าจะมาจากระยอง
โอ้จากระยองเลย
ระยองหรือชลบุรีเป็นบ้านเกิดของพี่ครับ
แปลว่าเราอยู่ที่ไหนก็สร้างได้
ที่ที่ไหนก็สร้างได้
นี่ <laughs> เราขนทีมงานเราพร้อมบริการทุกที่ใช่ไหมพี่เต้
พร้อมบริการครับผม
ใช่ครับวันนี้ก็อยากบอกอะไรลูกค้าไหมพี่เต้อยากบอกอะไรผ่านวิดีโอนี้ไหมครับ
ยินดีกับลูกค้านะครับสร้างบ้านทุกหลังเราก็จะทุ่มเทตั้งใจทำบ้านของลูกค้าเหมือนที่ลูกค้าตั้งใจเลือกบริษัทเราให้ดูแลครับ
ครับ
นี่ก็มาพบกับพี่เทวัลครับเจ้าของบ้านนั่นเองครับก็วันนี้รู้สึกยังไงพี่
รู้สึกดีใจนะครับที่ทีมงานมากันครบ แล้วก็หน้างานเตรียมไว้พร้อม สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราตั้งใจที่เลือกบริษัทนี้ก็เพราะสิ่งนี้ครับ
ครับพี่เทวัลมีอะไรอยากบอกทีมงานไหมจะสิ้นปีใหม่แล้ว
สิ่งที่ผมไม่มีอะไรมากมายนอกจากคำอวยพร แล้วก็ขอให้ทีมงานมีความสุขในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีธุรกิจ แล้วก็มีบ้านหลังๆ สร้างปีหลายๆสิบหลังครับ เพื่อบริษัทของ J&P House ครับ
ครับขอบคุณมากครั
ครับ สวัสดีครับ
บ
ขอบคุณครับ
อืมขอด้วย อืม
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านคำขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลยขอบคุณ